ต้อง
ไม่ให้พี่จับสักทีปัก
บุ้ย
อย่าสะดิดสะดิ้งหลายกูเห็นนั่งขับรถเปิดกระจกแหมกลัวเขาไม่รู้ว่ามีรถ แล้วทำป้ายแกไปดูเด้อป้ายเขียนติดหน้ารถเงินสด ข้างหลังเขียนอีกแอบแซงพระแรงน้อย
ว่า
นี่เขาออกให้กูใหม่แล้วพี่นุ่น
เอา
มาสด้าหก
เว้ย
ของแท้
ของจริงไหมดิ
ของจริงน้องหกโลใส กว่าจะถึงหกโลกูต้องใสที
โอ้ยแม่ แม่เขาออกให้แล้วเนาะ
เฮ้ยอย่าให้พี่เล่นดีหลายเดี๋ยวมึงหากูอีกมึง
เอาทำไมหาไม่ได้ดิ
ไม่ได้น้องพี่ครับกระบะมันไปไกลลำบาก
อย่าเล่นตัวนักหนานักหนี
ไม่กูไปก็มึงได้ไหมกูเลี้ยงหมาให้มึงเอา
เอากี่
พี่เลี้ยงหมาให้เลย
เอากี่เก็บไปก็ฉันเอาไหมถ้าเขาหาเก็บไปก็ฉัน
จริงไหม
เจ๊ง
แล้วกูลาออกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวกูดูดูไส้ศึกก่อน มีคณะกูมาดูเปล่า
ฉันว่ามีเด้
โอ้ยในไร่สดสามหมื่นกว่า
เอาเถอะก็ต้องมีหนึ่งในกลุ่มนั่นก็ต้องมีคณะดอกไม้ดูอยู่
ไม่เป็นไรคณะนี้ให้ สองพันห้าร้อย ผมไม่อยู่ผมจะไปอยู่กับแปดร้อย ผมรักและเคารพคณะผม
เออ พี่
กูพูดให้มันขึ้นให้กู
ไม่เว้ย
โอ้ยขอโทษหัวหน้ากู
ฉันไม่แชร์นะคำเมื่อกี้น่ะ
โอ้ดีมากน้อง
เอา
อ่ะ
ฉันไม่
พี่จะ
เอาอย่า
อุ้ยโอ้ย
จับเพื่อไอ้มือสกปรกไอ้หนาสกปรกหนามึงมันย่อยแล้วน่ะ
ก็อีหากูแต่งหน้าร้อยเต้นแม่งขาขาดเล่นอย่างนานกูก็เยิมไปเถอะ เฮ้ยนางเฮ้ยเดี๋ยว
เพื่อ รำคาญเว้ย เป็นอะไร
คันใต้ตีน เฮ้ยนาง
มันไม่ดีมันไม่ใช่แฟนหนูดอกไอดีน่ะมัน ดูเถอะดูแต่งตัวเถอะพอถ้าคนบ้าคนไรบ้านน่ะพี่ป้อ
เฮ้ย มึงกับกูก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่หรอกอีผีตะเคียน
มีว่ากูเป็นผีตะเคียน
เออ
มึงน่ะลุดมาจากศาลตายาย
กูกูมารของน้องไน
พี่คันเนี่ย
คันมากเลย
เดี๋ยวหนู
ปกติก็เป็นสังคังอยู่แล้ว แม่งโดนมึงเก่านักกว่าเก่าอีก
นังว่าลูกลูกขาพี่ยังสวยน้องเว้ย
อ่ะนางล่วงดูพี่คัน
เออเออกูตบสักทีทุกเนาะ แล้วเดี๋ยวหันไปให้พี่เห็นหน้าเลย พี่จะเห็นหน้าหนูไหมเอาไหมเราก็เป็นแฟนกัน
ไม่เหมือนกูเห็นมึงตั้งแต่แรกแล้วนะ อ๋อ
หันไปอีกทีพี่หอมแก้มน้องเอาไหม
เอออะไร
ให้ให้หอมแก้มน้องเอาไหม
จริงไหม
จริง มันไม่มีใครออกมาหรอก
เฮ้ยมันมีคนมองกู
ใคร
ไอ้โน่
<laughs>
เฮ้ยมึงหันฉากไปทางอื่นดู แม่งเอ้ยทั้งพี่ทั้งน้องเลย
พี่หอมหอมแก้มนะ
นะ ฮะ
หอมแก้ม
เพื่อ
อ้าว แกชอบฉันฉันก็ให้แกหอมแก้มฉันมันขี้รู้นี่
ว้าย แม่เจอเด็กหลานยาโมเซ็ตกู อ่าพี่ขอจกได้ไหม
จุ๊บพูดจุ๊บไม่มึง
เฮ้ยพี่ไม่อยู่กับเธอแล้วอีบ้า
ไป
อีบ้า ทุเล่ ไปเลย
มึงบอกใครบอก
กูกูไม่